สวัสดีครับ พบกับช่วงสาระดี หนึ่ง นาทีกับ Honda Safety Thailand ครับสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำการขับขี่แล้วก็การเบรกในสภาพถนนที่เปียกลื่นสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนทุกๆท่าน โดยเฉพาะในช่วงสภาพอากาศที่ฝนตก แล้วก็มีสภาพพื้นถนนที่เปียกลื่น การขับขี่บนถนนที่มีน้ำท่วมขังและเปียกลื่น ผู้ขับขี่ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ควรขับขี่ด้วยความเร็วต่ำถึงปานกลาง และไม่ควรใช้เบรกอย่างรุนแรง เพราะจะทำให้รถเสียการควบคุมได้ง่าย เทคนิคการใช้เบรก ควรใช้เบรกหน้าและเบรกหลังพร้อมๆกัน และให้น้ำหนักเบรกอย่างนุ่มนวล เบรกในขณะที่รถตั้งตรง เกร็งแขนทั้งสองข้างในขณะเบรก เพื่อให้รถมีความมั่นคงมากขึ้น อย่าลืมเอาเทคนิคการขับขี่ดีๆแบบนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ และสำหรับครั้งหน้าครับ เดี๋ยวเราจะมีสาระอะไรใหม่ๆ แล้วก็เทคนิคใหม่ๆ มานำเสนอทุกท่านเช่นเคย อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยที่เพจ Facebook Honda Safety Thailand แล้วเจอกันครับ